เอาสบายดีตอนค่ำๆแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้มาเยี่ยมยามอ้ายแก้วพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้เอาสบายดี
สบายดี
เฮ็ดหยังเด้เนาะ
ปกไม้ไว้
โอ้ปกใหม่เนาะ
แม่นยัน
เพิ่นน่ะนะเนาะเมียนใหม่ฮะนะ
แม่นฝนตกยันมัน
ยัน
พวกกินนี่ยังกินนั่นแหละว่า
โอ
ยันมัน
้
มอด
โดโด
ยัง
นั่นแหละยันหมอดเนาะ
แม่นโดย
เพราะว่าปวกนี่ก็อันตรายเด้
แม่นฝนตกก็ยันมันเป็นหมอกเป็นหยังนั่นแหละ
ไม้นี่เบิดเลย โดย
โดย
เพิ่นหากันมาส่งบ่
แม่น
โอ้ไม่เพิ่นก็ ไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ
โดย
ตอนค่ำๆช่วงเวลาหกเจ็ดโมงแลงเนาะพี่น้อง
โดย
อะดิวสบายดีดิว
สบายดีลูก
<laughs> สบายดี
เอ้า
โดยว่าเรานบรอขนาดพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะโอ้เพิ่นกำลัง
ได้จากรถถีบใหม่เนาะ
ในรถทิปใหม่เพิ่นกำลังเรียนเนาะพี่น้องฝึกพี่น้อง
แม่น เพิ่นบ่อยากลงเด้กูมือนี่
<laughs> โอ้หมอดเนาะ
มาลูกเอาเก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้
มันขนมได้
พี่น้องตอนแรงๆเนาะพี่น้อง
คันว่าเพิ่นบ่ถมกะเฮาก็สิได้ลงมือเลยเนาะเอ้ยเนาะ
โอ้เฮ็ดหยังเนาะเอื้อยแกะเอื้อยวันเพิ่นเนาะพี่น้องโอ
ตำหมักแตง ตำห้มักแตงอ้าวสบายดีบ่บัวโอ้สบายดีสบายดีโดยโดยเพิ่นตำหมักแตง
เพิ่นตำมักแตงสบายดีเด้อโอ้สบายดีทาง อ้ายปะสัญญาเพิ่นตำมักแตงเนาะเมนูเพิ่นมื้อนี้พี่น้อง
แม่น
แตง แกงหน่อไม้แต่มื้อแต่เว้น
โอ้เนาะพี่น้องอาหารบ้านๆเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้
<laughs> โดย
เพิ่นบ่ถมเฮาจะลงมือเนาะ เพราะว่า
บรรยากาศก็ดีเนาะเย็นดีเนาะ
แม่นช่วงค่ำๆนี่เย็นดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> กลางวันร้อน
<laughs> ฮ้อนมื้อนี้
แม่นร้อนอีหลี มันอ้าวจะว่ามันสิตกเนาะ
แม่นเบิ่งคือสิตกมื้อนี้แต่ว่าก็บ่ตกคือเก่า
แต่มันก็ แม่น โดย
ก็บ่ได้ฮอดเขาปานใดดอกพี่น้องเอ้ยคันเพิ่นว่าสิ
เอ้ยวันเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้
ตัวนี้ตัวนี้
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดกินหยังนี่
ไอ้นี่แกงหน่อไม้
โอ
แกงหน่อไม้แต่เว้นนี่แหละแต่กินบ่หมดแล้วก็เลยอุ่น
้ โดยโอ้กลายว่าอุ่นนะนี่ <laughs> มันสิแห้งแล้วพี่น้อง
ไปหาหน่อไม้แต่เช้าๆ
โอ้พอได้กินอยู่บ่หน่อไม้
โดยพอได้กินอยู่มื้อเช้านี้ก็ได้ได้หลายเติบ
พอได้กินเนาะ พอก็เริ่มแล้วได้หน่อไม้เริ่มออกแล้วได้
แม่น
แม่น พอฝนตกตลอดเลย
นอนกูมือ มันขี้อยู่ตารางเฮือนมันเฮานอนนะเขาก็เหม็น
แม่น
โดยโดยโดยเอ้าเบิ่งวิถีชีวิตของเอื้อยวันเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเนาะ
สองมาเวลาฝนตก
นี่
ก่อนนี้ฝนตก
บรรยากาศช่วงค่ำๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ
น้ำมันจะ
แม่
เออ
ก็เลยว่าอย่างมันเปื้อนอีกอย่างก็
เป็นหยัง
เอา
ขี้เป็ด
ไก่เป็นหยังลูก
สบายดีอีกครั้งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่าบัวกับทายแบบ
เป็ดเรื่อยโอ้ย
วิถีชีวิตของเอื้อยวันพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาอัปเดต
<laughs> ใหญ่ไหวอีหลี
กันคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
แมงแมงเม่านี่แม่มาเลย
แมงเมาร้ายอันนี้กลางคืนแล้วมันกิน
อ๋อมันกินแมงเม่าเงาใจเนาะ
เป็ดไก่
มันใหญ่ไว้
โอ
คือกันน่ะเนี่ยเบิ่ง้น่ะ
ใหญ่เลยนี่
โอ
เจ้าก็ท่ว้งกับมือ
<laughs> ใหญ่
ไหวอะเด้เนาะเป็ดเพิ่นเนาะ
ก็เบิ่งอยู่ แม่น นี่แหละตัวผู้บ่ตัวนี้ใหญ่กว่าเพิ่นน่ะ
ใหญ่ไวขนาดใด
แม่นใหญ่กว่าน้ำคอยได้แก้วนี่
บ่
แม่
โอ้เด้ๆๆเห็นบ่กินแมงเม่าพี่น้อง
บ่ได้ให้ให้อาหารได้น่ะ
บ่ได้ให้อาหารเลย
มันบ่กินหายบ่กินมันกินแมง
ให้หยังก็บ่กิน
ข้าวกับบ่เกลือ
ไหม้
เกลือแต่บ่กิน
อ๋อ
โอ
บ่แม่น้บ่มี
คักเนาะ
ครับ
แม่น
คักเด้
ๆแม่นเพราะว่ามันอยู่นอกได้บ่บัว
แม่มันอยู่นอก
นี่ไก่ก็คือกันเด้
บัดมันใหญ่จังหน่อยมันจะกินหอยในหนองสระ
แม่นอู้คักเนาะอื้อหาอยู่
แม่น
ไก่ในคืนคอย
หากินสะดวกสบาย
โด
วาดเขามันก็บ่กิน
บัดนี้ คอยให้ข้าวให้หยังก็บ่กิน
บ่กินติ
อ๋อบ่กินเพราะ
ไก่คือกันเด้
มันกินอิ่มเนาะมันหาอยู่
แมงเมาร้าย
แม่นมันให้
หากินแบบว่าสะดวกสบายเด้
บัดนี้คิดเบิ่งนะไก่ก็บ่นอนเป็ดก็บ่นอนกลางคืน เวลาเราเปิดไฟปุ๊บแมงเม่าแมงหยังมันสิออก้ไปนะ
โอ ไปไปออกไปหากินแถวนี้เนาะ
แม่น
อันนี้มันเปิดเองบ่หรือว่าจะไต่จังมันเปิด
เปิดเองเดี๋ยวมันเปิดเองอีกหน่อย
เดี๋ยวมันก็ลุกแล้ว
โอ้มันเปิดอัตโนมัติ
ถึงเวลา แม่น
โอ
อัตโนมัติเนาะพี่น้องเนาะ
ถึง
้ โดยโดย
คือว่าตอนเช้ามันก็ปิดเองนั่นนะ
อ๋อมันเป็นเองเนาะ อันนี้ก็ซ้ำมนุษย์อีกผู้หนึงนี่นี่เนาะ
แม่น
แม่น
เพราะว่าอันบอกได้ใส่พังเด้
โดย
คือสิบอกว่า <laughs> ตอนแรกแล้วก็เปิดเนาะ
<laughs> แม่น
<laughs> แม่น
เออ
กะ
ตอนเช้ามันก็ปิดเอง
ปิดเองเนาะ
โอ้คักเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะ
ซุมื้อนี่อันเว้า
มัน
อะเดี๋ยวมากินข้าวมาเร็ว
เครื่องจักรโรงงานนี่เขาเจ้าจะทันสมัย เห็นบ่ซุมื้อนี่เห็นฮอดเพิ่นสร้างแบบว่า
โดย
โดย
คน คนสำรองหั้นเด้
แม่น
จะเป็นแบบหุ่นหั้นเด้ย่างได้เว้าเป็นแม่น
โอ้หุ่นยนต์เลยแบบ ว้า
เว้ากัน
ออก
หน้าตานี่จะเป็นคน แต่ว่าแถวคอนี่จะเป็นเหล็กหมดเลย
เขา อายุ คักเนาะเพิ่นเฮ็ดโอ
แม่น
มันเว้าได้ดีได้
้
เว้าได้
อัตโนมัติเลยเนาะเพิ่นเฮ็ดแบบ
แต่สำหรับบ่าวสัญญาหันย้านแนวหนึ่ง เพราะว่าคันเราสร้างหุ่นคนหลายเนาะ
แม่น
คือว่าร้อยช่องร้อยบัดนี้เราควบคุมบ่ได้เด้ มันจับมีดจับผ้ามันมาหาพันคนมันจับปืนสิเฮ็ดแนวใด
อยู่ อยู่เนาะ
บ่ว่าสิขึ้นไปนอนอยู่นี่อีก
มันก็ยิงคนตายแหละ
แม่นเนาะโอ้เป็นตาย้าน
เฮาฆ่ามันก็
กล้าบ่ได้ดอก
เหล็ก
มันเป็นเหล็กเนาะ
ก็เหล็กมันเป็นเหล็กอยู่แล้ว
มันเป็นหุ่นยนต์เนาะ
แม่นแต่ว่าพื้นฮ้ายเนาะแต่ว่าเว้าพื้นซื่อๆพี่น้องแต่อาจมันจะบ่เป็นดอกเนาะ
โอ้โดย เว้าพื้นแบบ โดย
นี่เด้มันสินอนนี่แหละเด้
อย่าว่านี่สินอนอยู่นี่อีกแหละ
โอ้มันสินอนอันนี้บ่
เพราะว่ามันไกลเฮือนได้อ้าย
เปลี่ยนได้ละ แม่น
โอ้ก็ดีแล้วมันนอนนี่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะที่ว่า
แม่น
แม่นมันไกล
เพราะว่ามันนอนเทิงเรือน
แต่ค่อยว่าเห็นถ้านอนต้นใหม่แบบ ทุกโตก็ดีคือกัน
มันมันงามได้ไกลนอนต้นไม้
โดย
นี่นะคือไก่บ้านหลังนี้เห็นบ่นะ
แม่นสะอาดสะอ้างดี
แต่ว่า
เด้
อ้าวเปิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เปิดเลยพี่น้อง
อืม
หลังนั้นให้นะต้นหนึงนะมันคือต้นนั้น
ป้าแห่งรอเลยไอ้แก้วบัด อันน่ะพาราเซลเปิดเนาะ คมสัตว์เลยพี่น้องมื้อนี้
แต่ว่าเฮาหั้นอยากให้มันนอนบ่อนดีๆแม่นบ่
<laughs>
แม่
ทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้นอนในเรือนแบบว่า
แม่น มีคอกมีหยัง
ถึงว่าไก่ก็มันมันเป็นมนุษย์มันบ่แม่น
โดย
มันเป็นอันสัตว์ก็ว่ามันมีชีวิตคือกันหั้นนะ
สัตว์ แม่นคือเฮาเนาะ
โดย
แม่น
เฮาก็ยังหนาวมันก็สิหนาวคือกันมันเว้าบ่เป็นว่าเอ้ยค่อยหนาวเด้อว่ะ
<laughs> แม่น
คนเฮายังไคว่าได้ตุ้มผ้าห่มมันบ่ได้ตุ้มผ้าห่มนะมันใด
แม่น แม่น
แม่นบ่
แม่นโดย
โดย
ทางเฮายังว่าได้ตุ้มผ้าห่มแต่ทางไก่จะบ่ได้ตุ้มพี่น้อง
ป๊าดบรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง
แม่นมันก็หนาวคือเป็นคือกัน
โดย
มันสินอนอยู่ในตารางเฮือนเฮาบัดนี้เจ้าของก็นอนอยู่นี่มันก็มีมัดมีขี้มันแหก
อื
ก็ประมาณนี้ละ
มเป็นได้ดีใจบ่สิได้ขอไก่แหละ
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
แม่นพี่น้องเอ้ยทางอ้ายแก้วเพิ่นว่าดีใจสิได้ขอไก่
อันนี้ก็
อันนี้คือเป็นปัจจัยทางเอื้อยน้อย
โดย
จาก ยู เอส เอ
โดย
ที่อันสนับสนุนทางอ้ายแก้วให้เฮ็ดคอกไก่ก็ว่าแม่นอ้าวบัดนี้ก็อวยชัยให้พรให้เพิ่นแหน่ดู
โดย โดย ไปเอ้ยน้อย
โดยเอื้อยน้อยจาก ยู เอส เอ
เอาเอ้ยน้อยขอมกขอบใจเด้อที่สนับสนุนทางครอบครัวไอ้แก้วให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เอาบรรยากาศเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ โอ
ความเจ็บอย่าได้ค้วามไข้อย่าให้มีเด้อเอ้ยเด้อ
เพิ่นอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าเพิ่นแบบว่าอนามงอนามัยเนาะเรือนเพิ่นก็สะองสะอาดเด้พ่อแม่พี่น้องเรือนเอื้อยวันเพิ่นก็สะอาดดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อวยพรบ่เป็นแน่ ได้สองสามคำ
ขยงขยะนี่เพิ่นเผาเบิดพี่น้องเนาะ
ก็คือบ่าวสัญญาก็สิอวยพรให้เอื้อยเพิ่นอีกเทื่อนึงสาธุเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนรสเด้อเอื้อยเด้อให้ปรากฏในเมืองคนอย่าจนกับเมืองไทยให้สบายหรือ
บรรยากาศช่วงค่ำๆก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเด้อเอาพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ถ่ายอัปเดตไปชั่วคราวพี่น้องเนาะก็คือเฮามาอัปเดตทั้งอันน่ะอ้ายแก้วแล้วก็เอื้อยวันพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บรรยากาศช่วงค่ำๆก็ดีแฮงพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ตอนนี้เพิ่นก็ใส่โซลาร์เซลล์พ่อแม่พี่น้อง
มันเบะเถอะเอาถ่ายต่อ
พอแล้ว <laughs> สิหมดแล้วอันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศช่วงแลงๆเฮือนอ้ายแก้วคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ป๊าดเนาะคักเนาะทรงสะอาดดีพี่น้องเดินบ้านเพิ่นก็ได้
ใช่ไหม เฮาก็เฮารักษาเอา
โอ้แม่นอนงอนามัย
อยากได้ สิเฮ็ดสกปรกเอาว่าคนย่างไปย่างมาก็เอ้ยเฮือนเจ้าคือเม็ดนั่นวะ
แม่นโอ้สุดยอดพี่น้องแบบนี้ก็ยกโปให้เลยพี่น้อง
แม่น <laughs>
<laughs>
ตอนนั้นเฮารักษาเอาเฮาอยากได้เบ็ดใดเฮาก็รักษาเอาแม่น
แม่ น คันว่าแบบว่ามีขยงขยะหลายก็ยุงหลายได้บัดนี้เนาะ
แม่นเฮาก็พวกพวกนี้เฮาเผาก็ถือเอาเป็นฝุ่นเป็นหยังเฮาก็ใส่น่ะนะ
โอ้คักเนาะ
แม่นตัวพวกเป็นต้นหมอกต้นไม้น่ะนะ
แม่นมันก็เป็นฝุ่นเบิดเนาะ
แม่น
ใบหมอกใบไม้แม่นบ่
แม่นเฮาสิจูด
โอ้สุดยอดพ่อแม่พี่น้องสุดยอดสุดยอดเนาะ
ให้มี แม่น
อันนี้เพิ่นก็ปลูกอิหยังเนาะนี่
ปลูกจากในยังได้ครบเลยนี่คอย
โอ้ครบเนาะ
แม่นกำลังออกแต่ในมาแจ้งพูดอยู่พูนออกมาแล้ว
ซื้อเอาบ่นี่หรือว่าจั่งใด
ซื้อซื้อคอยมากาเอานะนะนี่นี่ จากในยังดิ
โอ้ โอ
พวก้ ลืมหมดแล้ว
ย้านเพิ่นถมดินนี่จั่งใดจะถมตัวนี้บ่ถมดอกเนาะเพิ่นก็อ๋อ
บ่นี่เฮาออกนะนะอันนี้เฮากาซื่อๆ
โอ้ โอ
พัดมั้นสูงปุ๊บเฮาสิไปย้ายปลูกหม้องอื่น
โอ้แนวนั้นบ่
แม่นอันนี้เฮากาไว้คือเขาขายน่ะนะ
โอ้โดยโดยโดย
โน่ว่านั่นแหละ
โอ้คักเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะ
แม่น แบบเฮาออกไปแบบมันสูงแล้วประมาณจักส่ำนี้เนาะ
แม่นจะก็เอา
เฮาก็ย้ายบ่อนปลูกน่ะนะ
โอ้
บัดนี้เฮา
มัก
ก็บ่ปลูกเป็นแบบนี้น่ะนะ
แม่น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 
โด
บางทีก็พวกอันนั้นเด้เขาเอิ้นว่าหมักพอกหมักพริกเนาะต้นหมักพอกหมักพริกหั้นนะ
แม่นแต่บ่พริกอันนี้บ่บ่มีพวก
บ่มีเนาะ
ผักอิหยังอิหยังจักอย่างนั่นแหละข้อยก็ลืม
โอ้หมักพริกเด้คักเด้นะ
ก็บ่ได้ปลูกบักพริก
หมักพริกนี่สะดวกสบายเด้
บ่มี แม่น พวก ผักแนวกินนี่แหละข้อยก็ลืมคือกัน
<laughs>
ชื่อนั่นน่ะนะเป็นในมันล่ะคือ
โอ้โอ้ไกลเด้อนอนนะนะ
แม่น บ่ปกติพุ่นมันยังนอนอยู่พุ่นอันนี้มื้อนี้จะนอนอยู่นี่อีก
ทางนั้นบ่
แม่น
โอ้มันนอนในเทิงอันนี้เทิง
อันนี้สองโตนอนอันนี้ห้าโตมันคือนอนทึกนี่ละ
โอ้นอน
แต่บ่ได้นอนแล้วกลางคืนบ้างนะ
หาอยู่หากินเนาะ
แม่นให้ข้าวก็บ่กินเนาะก็ว่าไก่ยังบ่กินข้าวแล้วบ่ได้ข้าวสาร
โอ้ แม่นเพราะว่าไก่มันก็หาอยู่หากินสะดวกสบายเนาะเราอยู่
แม่นมันมันกินอิ่มแล้ว
แม่น
ตอนเช้าพุ ลงมาพุเข้าป่าแล้ว
โอ้คักเด้
แม่น
ไก่แบบนี้แบบว่าดีเด้คันว่ามันอยู่แต่อยากกินแต่นำเราก็บ่ได้มันไปหาอยู่หากินมันใหญ่ไว
โด แม่น ตอนนั้นเราก็อยู่แบบ มันอยู่ไกลกับชาวบ้านแบบไกลชาวบ้านเนาะ
แม่นมันก็
ก็เว้าง่าย
แม่น
โด
อันนี้มันอยู่นอกจากอันนั้นเด้
แม่นเห็นบ่เห็นว่าไกลบ้านหลังนั้น
อือ
มันก็ไปทั่วเนาะกับ
แม่น
เป็นแบบ ก็ว่าไกลท่าผากก็แม่นเนาะมันก็บ่เป็นง่ายนะพวกนี้
บ่เป็นเพราะว่าเรามันอยู่ในป่าแน่มันไกลๆกับอันนี้
แม่นเห็นนี่เห็นไหมน่ะ เฮือนหลังนั้น
มันก็
เขาบ่ได้เฮ็ดคอกพู้นมันนอนต้นไม้ใหญ่เนาะข้อยเห็นเนาะ
นอกจาก โอ้คักอันนี้
เช้ามันลงมา โอ้ดีว่ะ
ดีๆๆๆคักเดะ
โด
คือเราเลี้ยงอันน่ะอยู่โคกพู้นโอ้ไก่เรานี่บักหลายๆนี่
แม่น
บัดเราเอาเอาเมืออยู่บ้านนี่ตายพากเบิด
บัดนี้เราก็เฮือนติดกันเนาะ
เรือนติดกัน
บัดนี้คนหนึ่งเป็น ก็เป็นไปเรื่อยๆแม่น
เป็นเบิด อันนี้จนเบิดไก่เราบ่มีบ่เหลือเลย ตอนอยู่นะ
นี่แหละคือเป็ดข้อยเขาเจ้าว่าเอ้าคือใหญ่ไปใหญ่ไปเอ้า
ใหญ่ไวขนาดเนาะ
<laughs> ข้อยก็บ่ได้ให้หยังได้นะ
แม่นแล้วเบิ่งมื้อนั้นยังน้อยๆอยู่อันนี้ใหญ่
แม่น
เป็นเดือนนี่ก็อู้สิใหญ่เพิ่มเทิมเลย
แม่น
สะดวกสบายเด้เป็ดก็ไปว่ามันอันนั้นก็เด้น้องสระก็สะดวกสบาย
โดย แม่น แต่แบบช่วงนี้ก็บ่ได้กินอาหอกอาหารหยังดอกก็กินแมงธรรม้ชาตินั่นแหละ
เนาะ โอ โดยโดยโดย
โดยไก่คือกัน
โดย บรรยากาศมื้อนี้เนาะ
โดย
ก็เฮาก็มาอัปเดตถึงเพื่อนอ้ายแก้วกันคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้ปิดคลิปแล้วเนาะมื้อนี้เพราะว่าย้านอ้ายแก้วเพิ่นเมื่อย
โดย
<laughs> เพราะว่าเว้าอันนั้นเนาะว่าสัมภาษณ์อ้ายเพิ่นก็ย้านเพิ่นเมื่อยเลยพี่น้องเนาะ
บ่ <laughs> บ่เป็นหยัง
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็มันก็เป็นปกติเนาะเพราะว่าก็อันนั้นเนาะ
โดย ก็สู้ๆเอาแหละ
โดยเอาเป็นเป็นกำลังใจให้ทางอ้ายแก้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
กับโอ้ดีเลยเนาะเฮือนเพิ่นแบบว่ามันอยู่นอกจากอันน่ะอันนี้โอ้แมงเม่าได้มีได้นี่ออกเลยได้นี่เห็นปะ
แม่น แม่น เริ่มแล้วแมงมาใหม่ครบ
โอ้โดยโดยโดย กะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง
โดย
จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวบัวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางอ้ายแก้วพี่น้องเด้อเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขออำลาพ่อแม่พี่น้องกันเด้อพี่น้องสวัสดีครับสบายดี
โดย